ต่อจากนี้ไป เป็นการอบรมธรรมวัตรเช้าเรื่อง ทำไมคุณไม่เจริญในการปฏิบัติธรรม โดยพ่อท่านสมณะโพธิรักษ์ ประจำวันที่ 14 พฤศจิกายน 2548 ที่พุทธสถานสันติอโศก ขอเชิญท่านติดตามฟังได้ณ บัดนี้
ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ชี้จุดผิดจุดบกพร่อง ถ้าเข้าใจในปรัชญานี้นะ คนจะรู้สึกว่าโอ้โหพระพุทธเจ้านี่สุดยอดฉลาด ไม่เป็นหลงในสิ่งที่ดีแล้วก็ไปหลงเมาอยู่ในสิ่งที่ดีโดยลืมสิ่งที่ไม่ดีในตน สิ่งไม่ดีในกลุ่มในหมู่ก็ตามสิ่งไม่ดีในตนก็ตามเป็นลืม มันเป็นภัยต่อตนในระยะยาวเป็นภัยต่อกลุ่มหมู่สังคมด้วยทั้งระยะสั้นระยะยาวแล้วมันเป็นภัย คือไม่แก้ไขอะ ไม่แก้ไขจุดเสียจุดบกพร่องกัน ละเลย นะละเลยจุดเสียจุดบกพร่องอาตมาว่ามันเป็นภัย พระเจ้าถึงยอดฉลาด พยายามค้นหาจุดบกพร่องจุดที่ไม่ดีของตนของกลุ่มของหมู่ให้ได้แล้วรีบแก้ไขปรับปรุง พอแก้ไขปรับปรุงสิ่งไม่ดีมันก็ดี สิ่งที่ดีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรมันหรอกเพราะมันไม่ได้ไปทำให้เสียหาย แม้มันจะไม่ดีมากมันค่อยๆดีกระเถิบขึ้นกระเถิบขึ้นมันก็ไม่เป็นไร ใช่ไหมมันดีแล้วมันก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นดีมันจะช้าหน่อย ดีมันจะดีช้าหน่อย เจริญขึ้นช้าหน่อย ก็ไม่กระไร เพราะดีมันไม่ได้เสื่อมมันไม่ได้พาเสียมันไม่ได้พาทุกข์พาร้อน นะเป็นแต่เพียงว่ามันเจริญดีมันเจริญช้าหน่อยก็ไม่เท่าไหร่ แต่ไอ้ไม่ดีนี่สิเหตุแห่งความไม่ดี เหตุแห่งความทุกข์แห่งความเสื่อม ความเสียหายเนี่ย มัน ชะลอไม่ได้ พออยู่กับเรามันก็พาเสื่อมพาเสียอยู่กับสังคมมันก็พาเสื่อมพาเสียกับสังคมมันไม่ดีมันต้องรีบจัดการก่อน พอคุณฟังแล้วก็คงจะเข้าใจนะ อาตมาว่าโอ้โหปรัชญาพระเจ้านี่สุดยอดเลย เพราะลักษณะของการท้วงตำหนิสิ่งไม่ดีกันเนี่ย มันเป็นสิ่งที่น่าเกลียด มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าชื่นชม นะโดยจิตวิทยามนุษย์ก็ไม่ดีเอาประจานหรือเอาความไม่ดีอะไรมาเปิดเผย มันมารู้กัน มันเลยน่ากลัวหรือน่าเกลียดอะไรเงี้ย ไม่มีเสน่ห์ ศาสนาพุทธมันเป็นศาสนาที่ไม่มีเสน่ห์ ไม่น่ารักเหมือนเรา พวกเราชาวอโศกไม่น่ารัก นะ ไม่น่ารัก มองไปในยังไงยังไงก็ดูไม่น่ารักอะไรว่ามาบางคนเขาไม่รู้เรื่องอะไรมาเจอชาวอโศกมาถึงคนนั้นก็ตำหนิอย่างนั้นคนนี้ก็ปรามนี้คนนี้เขาก็ทนไม่ไหวอะไรวะมันไม่อบอุ่นเลย มันทวงมันว่ามันอะไรกันอยู่ อะไรกันนักกันหนาเขาไม่เข้าใจเขาก็จะรู้สึก มันไม่ดี พระพุทธเจ้าท่าน ตรัสกับนายเกสีที่เป็นคนเลี้ยงม้า เขาบอกเขาเลี้ยงม้ายังไง ท่านถามมาเลี้ยงยังไงเขาก็ว่าก็เลี้ยงอะไร เป็นขั้น มันดื้อก็ต้อง ว่ามัน มันดื้อก็ต้องตีมัน มันดื้อก็จับผูกจับมัดขัง ถ้ามัน สุดยอดสุดทางดื้อแล้วก็ฆ่าทิ้งเท่านั้นเอง เกสีก็ถามย้อนกลับพระพุทธเจ้าว่าแล้วพระพุทธเจ้าท่าน เลี้ยงคนหรือว่าสอนยังไง ก็เหมือนกันนะท่านก็บอก ก็ปรามก็ลงโทษ เป็นขั้นเป็นตอนสุดท้ายสอนไม่ไหวก็ฆ่าทิ้งนั่นก็ว่าเหมือนกันนะ ก็ฆ่าทิ้ง เหมือนกัน ไอ้ฆ่าทิ้งของพระพุทธเจ้านี่ท่านบอกเกสีก็ทักบอกเอ้าท่านเป็นสมณะแล้วจะฆ่าได้ไง <laughs> ท่านเป็นสมณะแล้วจะฆ่าทิ้งได้ไงนะ พอเขาฆ่าจริงๆเลยนะ เชือดตายเลยนะ เขาก็ตกใจเป็นสมณะท่านฆ่าทิ้งได้ไงพระพุทธเจ้าว่าอ้าวฆ่าในอริยวินัยไม่ใช่ฆ่าอย่างนั้น ไม่ใช่ทำให้แต่ก็เราไม่บอกไม่สอน ไม่เอาใจใส่แล้วคนนี้ปล่อยไปเขาจะเป็นจะตายอะไรก็ช่างเขาพรหมทัณฑ์ เพราะงั้นคนใดที่ไม่ได้รับการสอนไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ไม่ได้รับการดุการด่าการว่าการตำหนิแล้ว คนนั้นจงรู้เถิดว่า ตายไปจากศาสนาแล้วถูกฆ่าทิ้งแล้ว โดยครูบาอาจารย์เขาฆ่าทิ้งแล้ว รุนแรงที่สุดแล้ว ในธรรมอริยวินัยเป็นอย่างนั้น นะ นี่สุดยอดของความโหดร้ายของพระพุทธเจ้าก็คือ ไม่เหมือนกับไม่มีด้วยเหมือนกับมีคุณยังไม่ตายก็เหมือนคุณตายไปจากโลกคุณมีอยู่ก็เหมือนคุณไม่มี นะเป็นสิ่งที่สุดรุนแรงที่สุดแล้วนะในพระกรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้า กรรมวิธีของท่านนะ นี่เป็นเมตตาคุณของสายพุทธของเรานะ แล้วก็ท่านก็ถามอย่างเขาท่านพูดกับปุณณะ นะพูดกับปุณณะ ปุณณะ พระไปที่อะไรท่านจำไม่ได้แล้วไปที่ พระจะไปที่ ไปขอท่านขออนุญาตไปที่หมู่บ้านในหมู่บ้านนั้นคนโหดร้าย ท่านก็ถามว่าคนโหดร้ายจะไปทำไม ถ้าคนโหดร้ายก็ทำกับเราอย่างโน้นอย่างนี้เขาด่าว่า เขา ถ้าเขาด่าไงก็คิดจะคิดยังไง ก็คิดซะว่าดีเขายังไม่เอามือเอาอวัยวะมาทุบมาตี นะ ถ้าเขามาทุบมาตีล่ะ ก็คิดว่าดีเขาไม่เอาใช้อาวุธมาตัดแขนสักข้างหนึ่ง ถ้าเขาใช้อาวุธมาตัดแขนสักข้างหนึ่งนะ ก็ดี เขาไม่เอาอาวุธมาฆ่าให้ตายเลย นะ ถ้าเขาเอาอาวุธมาฆ่าให้ตายล่ะ ก็ดี เพราะว่า มีพระหลายรูปเบื่อหน่ายสังขารนี้แล้วก็ต้องไป จ้างคนฆ่านะ นี่เขาไม่ได้จ้างเขาก็มาฆ่าให้ก็ตาย <laughs> ก็ดี ไม่ได้จ้างเหมือนกับ สมณะบางรูปท่านเบื่อชีวิตแล้วท่านก็ต้องเอา อะไรไปจ้างเขาให้เขามาช่วยฆ่าท่านตาย แต่นี่ดีนะไม่ได้จ้างเขาสักหน่อยเขาก็มาฆ่าเราให้ ก็ตายก็ดี <laughs> เจ้าเราบอกดีปล่อยวางได้ดีมาก <laughs> นี่วิธีคิดของศาสนาพุทธนะ วิธีคิดของท่านโอ้ คิดได้ยังไง <laughs> อธิบายเป็นฉากเป็นฉากเลยนะ คือยอมทุกอย่างแม้เขาจะฆ่าให้ตายก็ยอม แล้วก็ไม่โกรธไม่แค้นไม่เคืองไม่พยาบาทก็ถือซะว่าดี อยู่ดีๆเราไม่ต้องจ้างเอามาฆ่าเราให้ตายได้ <laughs> ก็ถือว่าดีนะ <laughs> มันก็สุดยอดนะ ว่าในชีวิตของคนเรานี่นะเรื่องเกิดเรื่องตายเนี่ยนะ อย่าไปได้กังวลอะไรมากมายเลย คุณไม่รู้ว่าคุณเคยตายมากี่ชาติก็ตาม แต่คุณเชื่อไหมเชื่อสนิทไหมว่าคุณเคยตายมาแล้วไม่รู้กี่ชาติ เชื่อไหม เราเข้าใจแล้วล่ะเพราะทุกอย่างมีวัฏสงสารมีความหมุนเวียนเวียน เวียนว่ายตายเกิดแม้เราจะระลึกชาติไม่ได้เราก็เห็นอยู่คนอื่นก็ระลึกได้ชาติได้หรือจึงไม่ได้มันก็รู้สึกในมันมีอะไรเราพอรู้ว่า ชาติก่อนก็อย่างงนอย่างนี้มีส่วนสัมพันธ์มีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนนั้นส่วนนี้อะไร เราก็พอจะรู้ยิ่งใครระลึกได้ ก็ยิ่งดีก็จะชัดเจนนะ ว่ามันก็เท่านั้นเองวนเวียน อย่างน้อยที่สุดเราก็พิสูจน์ได้อยู่อย่าง ถ้าเผื่อว่าทุกอย่างไม่มีอะไรที่จะเป็นตัวทุน ในการสั่งสมเป็นวิบาก ทุกคนปุ๊บมาเกิดเลยต้นทุนเท่ากันหมดไม่มีวิบากมาเก่า ใช่ไหม แน่นอนคุณก็ต้องเกิดมาเหมือนกันหมดนะ อย่างน้อยกายไม่เหมือนเพราะกายของพ่อของแม่จิตวิญญาณก็ต้องเหมือนกันเพราะจิตวิญญาณมันมาจากต้นทุนเท่ากัน มันมาจากไม่มีบาปไม่มีบุญ เท่ากัน ใช่ไหมพอเริ่มเกิดทุกคนก็มาจากศูนย์เท่ากันเพราะมันไม่มีวิบากมันไม่มีการอะไรสืบต่อแล้วนี่ มันไม่มีต้นทุนที่มันมีอดีต ปัจจุบันอนาคต คุณเกิดมาคุณก็ต้องมาสตาร์ทพร้อมกันเลย มีวิญญาณเท่ากัน มีบาปมีบุญเท่ากันแล้วมันเท่ากันที่ไหนแล้วบาปบุญมันเท่ากันที่ไหนแล้ว ใจคอมันมีกิเลสน้อยกิเลสมากจริตอย่างโน้นจริตอย่างนี้เป็นซึ่งเป็นเรื่องของนามธรรมเหมือนกันที่ในฝาแฝดคู่ยังไม่เหมือนกันเลย เกิดมาจากพ่อแม่เดียวกันเกิดวันเวลาติดกันเลย จะว่าห่างกันมันก็ไม่ห่างมันเห็นไม่เห็นมันเหมือนกันนะ จิตใจไม่เหมือนกันคนบางคนโทสะมากบางคนราคะมากไม่เห็นมันเหมือนกันจริตก็ไม่เหมือนกันติดยึดก็ไม่เหมือนกันคนนั้นติดอย่างนี้คนนั้นยึดอย่างโน้นคนนั้นยึดอย่างนี้ มันไม่เหมือนกันนี่ แต่ถ้ามันเท่ากันมาเกิดโดยต้นทุนเท่ากัน คุณก็ต้องเหมือนกันจริตเหมือนกันโทสะโลภะเท่ากันเริ่มต้นศูนย์มาจากศูนย์เหมือนกัน แล้วมันใช่ที่ไหนอะ ใช่ไหม ก็ถ้าเราฟังเข้าใจแล้วแยกรูปแยกนามไม่ชัดเอาละรูปอาจจะไม่เท่ากันเพราะพ่อแม่ไม่เท่ากัน พ่อแม่นิโกรมีส่วนดำเยอะ พ่อแม่คนจีนมีส่วนขาวเยอะ พ่อแม่ฝรั่งมีส่วนขาวแดงเยอะ ฝรั่งขาวแดง พวกจีนขาวเหลือง ขาวแดงขาวเหลืองพวกมองโกเลียนพวกคอเคเซียน ส่วนนิโกเลียนเนี่ยดำปีนะ <laughs> อย่างนี้เป็นต้นหรือโครงสร้างอื่นๆก็ตาม ในรูปของรูปธรรม มันไม่เท่ากันก็ตกลงเราไม่ว่านะพ่อแม่เป็นต้นทุน แต่วิญญาณมันไม่ใช่ของพ่อแม่ วิญญาณเรารู้แล้วสัจธรรมของธรรมะของพระพุทธเจ้าเรารู้แล้ววิญญาณมันต่างหาก มันก็ของใครของมัน ไม่ใช่ของพ่อของแม่ นะกรรมของใครกรรมของมันวิบากของใครวิบากของมันต้นทุนมาจากกรรมจากวิบากของแต่ละคน ไม่เท่ากัน เกิดแต่พ่อแม่เดียวกันเวลาไล่เลียงเวลาตกฟากเท่ากันด้วยเอาคู่นี้ พ่อแม่เดียวกันวิญญาณเกิดตกฟากเท่ากันมันก็ควรจะเท่ากันอีกเหมือนกันอีก คนละพ่อคนละแม่แต่เกิดพร้อมกันได้ มันก็ไม่เห็นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้อาตมาว่าเป็นสิ่งที่มันพิสูจน์ได้มันต่างกันหลากหลายมหาศาลในคนนะโอ้โหจริตการกิเลสมันเท่ากันโอ้โหมันต่างกันมากเลย นะเยอะแยะ และเราได้ปฏิบัติธรรมพิสูจน์นี่แหละไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องที่เชื่อไม่เชื่อเพราะเราเชื่อแล้วเข้าใจแล้วแล้วก็ไม่มีปัญหาเป็นแต่เพียงว่าเรา มาพิสูจน์ปัจจุบันมาพิสูจน์ว่าถ้าเผื่อว่าเราปฏิบัติตน โดยกรรมใหม่กรรมปัจจุบันเนี่ยกรรมใหม่กรรมปัจจุบันเนี่ยเป็นตัวไข เป็นตัวเปลี่ยนแปลงอดีตเปลี่ยนแปลงอนาคต เพราะเราทำกรรมใหม่มันก็ไปสังเคราะห์กับกรรมเก่า กรรมเก่ามัน ก็มีฤทธิ์เปลี่ยนแปลงไปได้การสังเคราะห์เราไม่รู้เป็นอจินไตยมันจะสังเคราะห์กันอย่างไร เราไม่รู้มันไปบวกลบคูณหารกัน มันไปจัดการกันยังไงก็แล้วแต่ แล้วมันก็เป็นกรรมใหม่ ถ้าเผื่อว่ากรรมมันนี่ไม่มีกรรมปัจจุบันกรรมอดีตอดีตนี่ก็จะเดินทางไปสู่อนาคต ทีนี้มันมีปัจจุบันขั้น ปัจจุบันก็จัด เป็นส่วนที่จะเป็นตัวแปร นี่เป็นสุดยอดแห่งความรู้ของพระพุทธเจ้านะ เพราะในลัทธิที่กรรมเก่าที่มันมีฤทธิ์มีแรงมันมีอำนาจแรงจริงๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นคนถึงจำนนศาสนาหลายศาสนา บุพเพกตะเหตุวาทะ นะ เป็นลัทธิ เชื่อกรรมเก่าบุพเพของเก่า ที่เกิดแล้วทำแล้วบุพเพกตะกตะคือแล้ว เป็นเหตุ ในลัทธิบุพเพกตะเหตุวาทะเขาเชื่อว่ากรรมเก่ามีฤทธิ์ก็พวกพรหมลิขิตนะ พวกเชื่อพรหมลิขิตเชื่อฟ้าลิขิต เชื่อสิ่งที่มันเป็นไปแล้ว สิ่งนั้นสิ่งนี้มีมาก่อนเก่าเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเป็นอย่างนี้ เปลี่ยนไม่ได้ มีฤทธิ์มีอำนาจอย่างนั้นจริงๆมีฤทธิ์ไม่น้อย มีฤทธิ์ไม่น้อย มันสั่งสมมาอะไรที่มันแสดงมันเป็นวิบากคุณสั่งสมมาเยอะถึงแม้ที่กรรมใหม่คุณทำเนี่ย คุณทำคุณก็ทำน้อยหรือจริงๆจำนวนไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนมันก็ต้องมีฤทธิ์แต่พระพุทธเจ้าบอกไม่ได้หรอกไอ้ชั่วนี่ไม่เอาแล้วเลิกให้มากๆทำดีให้มากๆมันก็จะมีฤทธิ์มาก เพราะเราตั้งใจทำศึกษาจริงๆเราตั้งใจทำมันก็จะมีผลมากไปเปลี่ยนแปลงของเก่านี้ เพราะฉะนั้นคนที่ศึกษาพระพุทธเจ้าและตั้งใจปฏิบัติประพฤติดีๆ มันจะมีส่วนได้ของปัจจุบันเนี่ย หนึ่งเราลดชั่วสองเราตั้งใจทำดีเพิ่มขึ้นให้มากๆสามเราเป็นตัวแก้ไขตัวต้นตอเลยตัวกิเลสนี่แหละเป็นตัวทำให้เราชั่วได้มาก แล้วก็จิตไม่ปรารถนาดีไม่ขยันไม่อุตสาหะวิริยะนี่แหละมันทำให้เราได้น้อย ถ้ามีจิตอุตสาหะวิริยะภาคเพียรมันทำให้เราได้มาก เพราะจะจำไว้คนไหนขี้เกียจขี้เกียจชะลออยู่กับหมู่ไปอาศัยหมู่กินอยู่ไป ไม่ค่อยทำชั่วอะไรหรอกแต่ว่าก็ไม่ทำดีเพิ่ม ไม่ขยันเพิ่มไม่อุตสาหะเพิ่มคุณก็จะช้า นะคุณจะช้า แต่ถ้าเผื่อว่าเราอุตสาหะวิริยะอีกปัจจุบันกรรมปัจจุบันมันก็จะ ได้มาก มากเพราะเราไม่ทำชั่วนั่นก็คือบาปไม่มี สองมากเพราะเราอุตสาหะวิริยะทำดีเพิ่มมันก็จะมีบุญเพิ่มอีกไปเป็น 2-3 ส่วน แต่คนที่ว่าบาปไม่ทำแต่บุญไม่ทำ คุณก็ได้ส่วนเดียว ใช่ไหมทำบ้างหมูลากไป ไถลากมา ทำเกิดเข้าไปบ้างเหยาะๆแยะๆก็อยู่กับหมูได้ หมูไม่ไล่นี้หรอก เยอะนะอย่างนี้ในหมู่เรา เยอะนะ ถือว่ากินแรงหมู่บ้าง เพราะฉะนั้นจึงไม่เจริญง่าย แต่ถ้าเผื่อว่าเราเองอุตสาหะวิริยะทำไปกรรมปัจจุบันมันก็จะมีฤทธิ์มีผลสูง หยุดชั่วให้ได้มากๆอุตสาหะทำดีให้ได้มากๆถ้าหยุดชั่วลำลองลำลองชั่วนิดชั่วหน่อยก็ยังแลบเลียอยู่มันก็ไม่ได้ผลสูงแถมกรรมดีก็ไม่ค่อยจะขยันไม่ค่อยอุตสาหะมันก็ไม่ผลสูง แต่นี่หยุดชั่วให้ได้มากๆอุตสาหะวิริยะล้างหยุดกิเลสชั่วหยุดกรรมชั่วกายกรรมวจีกรรม มโนก็ล้างกิเลสด้วย มันก็ได้มากหยุด บาปหยุดชั่วได้มากเป็น2เท่า เป็น3เท่าด้วย นะถ้ามีเจตนาเป็น3เท่า ดี ก็พยายามภาคเพียรทำดีขยันทำดี ดีมัน น่าอุตสาหะวิริยะ คุณก็มีผลสูงในปัจจุบัน ซึ่งจะต่างกันกับคนไม่เข้าใจ คนไม่เข้าใจในโลกเขาก็ เท่านั้นแหละ พลังงานในคนหรือว่าแรงงานสมมุติว่าพลังงานเรามีเท่านี้เราเอาพลังงานเราไปใส่ในการมุ่งทำดีทั้งโลกทาง ศาสนาอื่นศาสนาที่เขาไม่ค่อยจะสนใจในเรื่องชั่วหรอกเขาทิ้งเขาวางเขาลืม เขามุ่งไปในทางดีเขาก็เอาพลังงานทั้งหมดไปโถมทำดีเขาจึงทำดีได้มากไง แล้วเขาก็เอาพระเจ้าล่อ โอ้โหเขาทำดีมากเลยถวายพระเจ้าทำดีได้เยอะเพราะฉะนั้นศาสนาอื่นจะทำดีได้มากกว่าพระเจ้าพุทธ ชาวพุทธอิสระเสรีภาพไม่บังคับไม่ล่อไม่ล่อไม่หลอกไม่อะไรไม่ประโลม ก็เลย ไม่ดีก็ไม่ทำทำก็ไม่มากไม่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าใครเข้าใจอย่างถูกต้องสัมมาทิฏฐิ ทำเถิดอุตสาหะดีๆเพราะฉะนั้นจะได้ปัจจุบันมีกรรมปัจจุบันนี่มีคุณภาพสูงทั้งลดบาปก็ได้มาก ทำบุญก็ได้มากเพราะอุตสาหะวิริยะ พระพุทธเจ้าท่านสอนเราไว้หมดแหละแต่ทีนี้พวกเราเข้าใจไม่ถ้วนเท่านั้นเองท่านจี้ว่า เราจะต้องมีสติเราจะต้องสังวรเราจะต้องอุตสาหะอดทนและทำดีแม้ทุกๆขณะคิดดูสิท่านสอนแม้ทุกๆขณะเราสังวรพัฒนา บัดเวลานี้บัดนี้ขณะนี้เวลากำลังล่วงไปล่วงไปเธอกำลังทำอะไรอยู่พวกนี้เป็นเครื่องเตือนสติทั้งนั้น นะ และท่านสอนว่าดีกว่านี้มีอีกไหมกายกรรมวจีกรรมดีกว่านี้มีอีกอะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งก็เอามาสอนพวกเราแล้ว มารวมกันแล้วว่าอ้าวเวลาล่วงไปล่วงไปเราทำอะไรอยู่ก็ต้องเตือนตัวเองเราไม่อุตสาหะมากเราไม่ทำดีมาก ทุกๆแม้อาตมาเอามาเติมให้อีกแถมให้อีก ทุกๆวินาทีเป็นวินาทีแห่ง บุญ ฟังแล้วก็ดีเฉย ไม่เอาไปใช้ อุตส่าห์ให้เครื่องมือชั้นดีแล้วนะเครื่องมือกระตุ้น เครื่องมือนี่เป็นเครื่องมือกระตุ้นบุญ เป็นอายิโนะโมโตะแห่งบุญ เข้าใจไหมอะไรที่พูดนี่อายิโนะโมโตะแห่งบุญ เป็นแม่เหล็กแห่งบุญ เป็นตัวดูดแห่งบุญ เป็นตัวล่อแห่งบุญอะไรก็แล้วเป็นตัวล่อแห่งบุญอะไรก็แล้วแต่ ฟังแล้วก็ไม่เป็นไม่ล่อไม่ปรุงรสไม่ปรุงอะไรดีแล้วก็เฉย เงียบ แม่อุตส่าห์อาตมา มาปรุงอายิโนโมโตะให้ก็เอาไปทิ้งซะนี่ไม่ใช้ เอาใส่ผงชูรสให้ก็ไม่เอา เอาไปโยนทิ้งซะนี่ ทุกวินาทีเป็นวินาทีแห่งบุญ นะเพราะงั้นเราจะต้องพยายามอย่าให้เวลาล่วงเลยไปโดยไม่เกิดบุญ เพราะงั้นชาวพุทธที่จะได้ดีวิบากปัจจุบันเป็นตัวแปร ทุกทรมานหรือว่ากรรมเก่าที่จะลดได้มากก็เพราะวิบากปัจจุบันกรรมปัจจุบันที่คุณตั้งใจทำลดบาปบำเพ็ญบุญ ล้างกิเลสไปในตัว เพราะมันล้างกิเลสเนี่ย แม่มันละเอียดนะอาตมาอธิบายไม่เก่ง ในขณะที่คุณทำบาปคุณไม่ได้ล้างกิเลสนี่นะ ตัวนั้นมันจะทำมันจะเป็นตัวถ่วงน้อยมากมันก็จะเป็น เพราะมันไม่ได้เป็นตัวนิ่งมันมีฤทธิ์ กิเลสมันมีฤทธิ์คุณไม่ได้ล้างมันก็มีฤทธิ์ร้อย คุณเอาอะไรไปฉีดยาชามันไว้หน่อยนึงประเดี๋ยวมันออกใหม่อีกแล้วมันก็ทำของมันอยู่นั่นแหละ นี่พยายามอธิบายเป็นภาษาง่ายๆฟัง นะแต่ของพระพุทธเจ้านั้นตั้งใจทำละชั่วทำดีแล้วล้างกิเลสไปด้วยทำลายตัวเหตุที่ไปด้วยเพราะฉะนั้นเหตุได้ถูกล้างไปด้วยมันลดจริงๆมันไม่ไปทำกรรมต่อจริงๆมันถึงมีคุณภาพสูงมากเลยของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำครบทั้ง3อย่างเลย ตามโอวาทปาติโมกข์บาปไม่ทำทำแต่ดี ชำระกิเลสให้บริสุทธิ์ผ่องใสคุณทำครบ3เส้านี่นะ รับรอง ลิ่วลิ่วเลย7 ปี แม้ไม่ได้เป็นอรหันต์ก็จะเป็นอนาคามี นี่เรา17 ปีแล้ว ไม่ใช่7 ปี ยังคาคาอยู่เลย สกิทาคา อนาคามันคาคามันไม่ได้สกิมันไม่ได้อนามันได้แต่ตัวคา คาคาราคาสังมี คาที่ คาที่คาราคาสังมี มันไม่เดิน เห็นไหมว่าธรรมะของพระเจ้านี่ละเอียดลึกซึ้งนะ ถ้าเข้าใจในรายละเอียดแล้ว ฟังเข้าใจไหมที่อาตมาอธิบายว่าถ้าคุณได้ล้างกิเลสด้วย เพราะรู้ตัวกิเลสมีญาณมีวิชาเห็นกิเลส อนิจจานุปัสสีวิราคานุปัสสีนิโรธานุปัสสีตามเห็นจริงๆมีญาณมีวิชามีวิปัสสนาญาณรู้เห็นมีญาตปริญญามี ติรณปริญญาปหานปริญญา ยัง เห็นรู้เห็นไม่ใช่ว่าทำงมงายทำแล้วอันนี้เราทำได้ดีนะวันนี้เราล้างกิเลสตัวนี้แล้วเราก็กายกรรมวจีกรรมวันนี้เราก็ดีได้ล้างตัวเหตุมันด้วย ไปด้วยสามเศร้าเลย กรรมปัจจุบันเราจึงมีมากมีผลมาก เข้าใจไหมเนี่ยที่อธิบายฟังกรรมปัจจุบันจึงมีผลมากเพราะฉะนั้นกรรมปัจจุบันจึงเป็นตัวแปร ที่จะเป็นลด วิบากเก่าวิบากกรรมชั่วเก่าได้มาก อนาคตก็จึงเจริญได้เร็วอนาคตก็จึงเจริญได้ดี เพราะฉะนั้นทุกคนที่ไม่ขยันทุกคนที่ไม่ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติประพฤติปล่อยชีวิตล่องลอยไปอนุโลมกิเลสนิดกิเลสหน่อยนนนนี่นี่ไป ฟังวันนี้ให้ดีๆอาตมาว่าอาตมาวันนี้อะไรเข้า นะพระพุทธเจ้าเข้าสิงหรือเปล่าเนี่ยอธิบายเก่งจังเลย ฮะจริงไหม ใครไม่หลับฟังนะตั้งใจฟังวันนี้จะเข้าใจว่าโอ้เรานี่ปล่อยปละละเลยตัวเองมาจริงอยู่กับหมู่นี่มันลงๆแรงๆไปกับหมู่ก็ได้แล้วคุณก็แลบๆเลียๆไปแลบๆเลียๆกิเลสตัวเองให้มันนิดๆหน่อยๆคนก็ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยรู้เราก็ของเราไปงั้น มันไม่ดี ตั้งใจอย่าไปบาปแม้น้อย บาปแม้ มีประมาณน้อยอย่าทำเสียเลยเอาจริงๆ เพราะฉะนั้นทำดีก็โอ้โห ไม่สันโดษในกุศลมีเวยาวัจจมัย เพราะในบุญกริยาวัตถุ10นี่นะที่จริงบุญกริยาวัตถุหลักก็3นั่นแหละทานศีลภาวนา ส่วนอปจายนามัยกับเวยาวัจจมัยคู่ต่อมาเนี่ยนะ บุญกริยาวัตถุข้อที่4ที่5เนี่ยอปจายนามัยอ่อนน้อมถ่อมตน เวยาวัจจมัยขนขวาย ขนขวายคืออะไร ขนขวายคืออะไร แปลสิใครจะแปลได้เก่งที่สุดมาเอารางวัลไป รางวัลให้กินข้าวมื้อเดียว อะ ขนขวายแปลว่าอะไร ขยายความสิ ขนขวาย ไม่นิ่งดูดายไม่เฉยไม่ช้ากระตือรือร้น เห็นไหมมันมีตัวนำขนขวายกระตือรือร้นกระปรี้กระเปร่าเอาใจใส่โอ้โหแปลได้ยาว ขนขวายเอาใจใส่มุ่งในจุดที่ควรจะมุ่งของเราให้ดีๆขนขวายเอาภาระ เอาใจใส่มีหมดเลยทั้งขยันทั้งอุตสาหะวิริยะทั้งพยายาม ทั้งมุ่งหมาย ขนขวายนี่ ความหมายมันสูงอย่างเวยาวัจไม ใช่ไหม เพราะใครมีความขนขวายเรารู้เลย นี่มันไม่นิ่ง มัน ไม่เฉย มันไม่เฉยช้าเฉยแฉะมันกระตือรือร้น มันมุ่งหมายมัน อดทนมันพยายาม อยู่ในตัวขนขวายหมดเลย เพราะฉะนั้นคำสอนพระพุทธเจ้าแม้บุญกิริยาวัตถุข้อเราถือตัวเราถือดีไม่อ่อนน้อมถ่อมตัวไม่เข้าหาคนต่ำไม่เข้าหาคนสูง รังเกียจคนต่ำก็รังเกียจชนิดหนึ่งคนสูงก็รังเกียจชนิดหนึ่งหยิ่งพยอง หรือไม่กล้าอะไรก็แล้วแต่คนสูงคนต่ำก็ไม่เอาไม่คลุกคลีไม่เกี่ยวข้องรังเกียจเดียดฉัน ไม่ได้เราอ่อนน้อมถ่อมตน คนต่ำก็เข้าคนสูงก็แน่นอนต้องเข้าอ่ะ พยายามเข้าให้ได้ อะไรอย่างนี้เป็นต้นสัมพันธ์เกี่ยวข้อง นี่เรียกว่าอ่อนน้อมถ่อมตน พยายามสัมพันธ์พยายามที่จะมีเพื่อนมากขึ้น สัมผัสสัมพันธ์มากขึ้น เป็นประโยชน์ที่จะเจริญ จึงเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ อ่อนน้อมถ่อมตนท่านแปลตัวลักษณะแต่ปฏิบัติก็คือจะต้องเข้าต้องไม่ถือดีไม่ถือตัวกับคนที่ต่ำก็ไม่ถือดีกับคนที่สูงก็ไม่ถือดีอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยไม่ถือดีกับเขาเราถือว่าเราเองเราจะต้องเอาประโยชน์จากคนต่ำก็ได้คนสูงก็ต้องเอาประโยชน์ให้ได้ด้วย คนต่ำก็ช่วยเขาคนต่ำก็ไม่รังเกียจคนต่ำก็เกื้อกูลไม่ชัง คนสูงก็ รักไม่รักอะไรไม่จะบอกว่าไม่รักก็ไม่ได้อีกเหมือนกันเนาะคนสูง จำหยิ่งพยองไม่ได้อะเราก็ไม่หยิ่งพยองไม่ถือดีถือตัวก็ต้องเข้าอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหามันต้องอ่อนน้อมตรงๆแล้วคนสูงอะ ต้องยอมต้องอะไรอะไรต้องคิดว่าเขาสูง นะต้องมองในจุดที่เขาดีเขาสูงแม้เขาจะมีส่วนดีไอ้ส่วนดีน้อยส่วนไม่ดีมากก็ต้องมองส่วนดีเขาเป็นจุดสูงที่จะต้องเข้าหากัน โน้มน้อมเข้าไปประสานกันให้ได้ วยา อปจายนามัยก็จะเจริญ ส่วนวยาวัจจมัยนั้น อยู่ที่เราเอง ขนขวายไม่แปลแล้วแปลซะยาวเลยเมื่อกี้คุณไปเรียบเรียงคำแปลแล้วกัน คำแปลคำว่าขนขวายใช่ไหมมันมีความหมายเยอะความหมายสูงคำว่าขนขวายของไทยก็ใช้ได้ที่อาตมาขยายความแล้ว เพราะถ้าเถอะเราเข้าใจ บุญกิริยาถูกสองข้อนี้โอ้โหริ้วๆเลย เราทำอยู่แล้วทานามัยศีลมัยภาวนามัยเราปฏิบัติกันอยู่แล้วเป็นหลักสำคัญ นะสละออกให้ได้ศีลต้องอธิศีลต้องเจริญเสมอพัฒนาให้เกิดจริงเป็นจริงของอธิศีลขึ้นเรื่อยๆภาวนาก็คือการเกิดผล ก็เกิดผลของทานที่เป็นมรรคเป็นผลนั่นแหละของศีลที่เป็นมรรคเป็นผลนั่นแหละ นะ พอเจริญขึ้นเจริญขึ้นส่วนบุญกิริยาถูกข้ออื่นๆเอาละอาตมาไม่อธิบายแล้วไม่มีเวลาแล้วเหลืออีก1 นาทีก็5 ตี 5แล้วนะ ข้ออื่นก็เสริมหนุนเข้าไปทั้งนั้นแหละแต่อาตมาก็เคยอธิบายฟังแล้วบุญกิริยาวัตถุ10นะ ซึ่งมันก็ขยายความกันเป็นองค์รวมแต่ก็ไปอธิบายกันเป็นข้อๆข้อเป็นอธิบายแยกส่วน ก็มีประโยชน์เป็นส่วนๆแต่มีประโยชน์ไม่สมบูรณ์นะถ้าเข้าใจดีแล้วแยกส่วนก็เข้าใจมันไม่ยากอะไรเราแยกส่วน แต่ถ้าว่าเอามาทำ ปฏิบัติรวมกันเป็นองค์รวม สัมพันธ์กันขยายกันมันส่งเสริมกันและกันและกัน นะเป็นปฏิสัมพันธ์กันทั้งหมด นะพาเจริญ จนสุดท้ายถึงข้อที่10นั่นแหละนะสิ่งเหล่านี้เป็นธรรมะที่เราศึกษาแล้ว เราก็ต้องพยายามระลึกแล้วก็พยายามปฏิบัติประพฤติให้มันได้ผลได้อะไรทุกวันนี้เราก็ได้ดีได้อะไรอะไรขึ้นมานะก็ขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจไปช่วยกันหน่อยในเรื่องของส่วนบกพร่อง ถ้าเรามีเวยาวัจจมัยก็มีอปจายนามัย เราไม่ชอบงานนี้ตรงนี้คนคนนี้อยู่ตรงนี้เราไม่เข้าไม่อะไรปลดซะ แล้วของพวกเรามันจะเจริญงานก็เจริญตัวบุคคลก็เจริญ ตัวเรานั่นแหละสำคัญตัวเราก็จะเจริญ เอาละอาตมาก็อธิบายอะไรสู่ฟังแล้วก็ กระยาความชาสิ่งบางสิ่งบางอย่างแล้วก็คิดว่าพอสมควรแก่เวลาพอ